วันนี้จะมาบอกถึงภัยของฝุ่น PM 2.5 ที่มีต่อผิวนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยปริมาณฝุ่นในกรุงเทพมหานครคือค่อนข้างจะสูงมากๆ นี่เลยเกดมายืนให้ดูตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะมายืนนะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ใส่แมสปิดปากเรียบร้อยแล้วก็เอาออกมาเพื่อจะมาพูดคุยได้ แต่ก็ต้องอยู่แป๊บเดียว ต้องบอกว่าแป๊บเดียวไม่สูดดมให้เยอะเกินไปนี่นะคะ มันมัวไปหมดเลย ไอ้คำว่าฝุ่น PM 2.5 ก็คือแปลว่ามันมีอนุภาคที่มันเล็กมากๆ 2.5 ไมครอนค่ะ สามารถจะทำให้ปอดของเราระบบทางเดินหายใจต่างๆ เกิดปัญหาได้ แล้วก็เกิดปัญหาสุขภาพได้ สำหรับผิวเราก็เช่นกัน ก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนพวกฝุ่นมลพิษพวกนี้นะคะ สะสมที่ผิวเรา มันคือสารอนุมูลอิสระ ทำให้เกิดอะไรได้บ้าง ริ้วรอยก่อนวัย หน้าหมองคล้ำ ฝ้านี่มาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยทำความสะอาดผิวไม่สะอาด อันนี้มาเลย สิวอักเสบ หรือว่าสิวอุดตันมาได้ด้วย วิธีการถ้าเกิดว่าคุณต้องออกมาเจอแบบนี้ เกดเองนี่เลยเตรียมพร้อมนะ เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว คือมันจะต้องปกปิด เสร็จแล้วเนี่ยก่อนออกจากบ้านใส่แมสปิดไปด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องไปโดนเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ใส่แว่นตากันแดดด้วยนะคะ คือเตรียมพร้อมมากๆ วันนี้คล้ายๆกับ CFI ต้องบอกใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ FBA เนาะ อ๋อ ต้องคล้ายๆกับเรื่องของเป็นนักสืบ แต่งตัวมิดชิดปิดให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราเผยผิวเยอะมากเท่าไหร่ มันจะสัมผัสกับฝุ่น PM 2.5 มากเท่านั้น แล้วเกิดปัญหาผิวได้ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ คุณต้องออกมาทำการงานกลางแจ้งแบบนี้ ออกมาเดิน ออกมาโดนฝุ่นพวกนี้เนี่ย กลับไปบ้านรีบล้างมือทำความสะอาดร่างกาย และที่สำคัญนะคะ ก็คือฝุ่นพวกนี้เราจะต้องใช้ cleansing เพราะว่า cleansing สามารถจะเอามลภาวะออกไปได้ อย่างเกดตอนเย็นกลับมาปุ๊บก็จะใช้ cleansing ล้างหน้า เช็ดทำความสะอาดกับสำลีแผ่น เช็ดเสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้มันจะไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง มันจะไม่ระคายเคืองเพื่อนๆ ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่ามีสารซัลเฟต สารเพิ่มฟอง มันคือเคมี ถ้าใช้สะสมนานๆเข้าก็เกิดปัญหากับผิวได้เช่นกัน และยิ่งช่วงนี้มีฝุ่น PM 2.5 สิ่งอะไรก็ตามที่มันปลอดภัยไร้สารเนี่ยใช้ไปเถอะ มันจะได้ดีกับผิวด้วย และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY จะมีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าได้ และถ้าออกมาอย่างเงี้ยนะกลางแจ้งแบบนี้ นี่เลย ต้องเดินหมุนให้ดู <laughs> มันแดดแรงจริงๆ ฝุ่นก็เยอะด้วย ออกมากลางแจ้งแบบนี้ คุณต้องไม่ลืมที่จะทาครีมกันแดดค่ะ แล้วก็เลือกไปเลย SPF 50 PA บวกบวกที่จะกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า และก็เกรดเลือกนะคะ ตัวนี้ นี่เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกมันมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสี ไม่ดูดซับแสง มันจะได้ไม่เอาฝุ่นพวกนี้มาโดนได้ด้วย เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย กลับมาเสร็จเช็ด cleansing ล้างหน้ามันออกง่ายมากๆ ไม่อุดตันผิวด้วยกับ BB กันแดดหลอดนี้นะคะสำหรับใครที่มีฝ้าไปแล้วอันนี้เกดเหงื่อแตกซะละ <laughs> เหงื่อออกเหงื่อออกมีฝ้าไปเรียบร้อยก็ใช้เซรั่มกันค่ะนี่เลยอยากจะแนะนำก็ต้องมาแนะนำกลางแจ้งแบบนี้ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำแล้วก็ช่วยกระชับผิวฟื้นฟูผิวด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาโดนฝุ่นแบบนี้ผิวมันจะแย่เซลล์ผิวต่างๆมันก็เสียด้วยก็ใช้ตัวนี้เลยเช้าเย็นพูดง่ายๆจบง่ายๆเพราะว่าอยู่กลางฝุ่นนานๆไม่ดีนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYดูแลผิวดูแลสภาพจิตใจดื่มน้ำให้มากๆมาเจอฝุ่นกินน้ำเยอะๆ 2-3 ลิตรดีท็อกซ์ออกไปเลยค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายก็คือเข้าไปในร่มไม่ออกมากลางแจ้งแบบนี้มันยิ่งหายใจสูดเข้าไปเยอะๆไม่ดีค่ะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบ5หมู่เสริมวิตามินซีได้ก็เสริมนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราฟื้นตัวเร็ว ฟื้นฟูจากเรื่องของฝุ่นต่างๆได้ วิตามินซีมันจะช่วยทำให้เพิ่มภูมิด้วย เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ด้วยความปรารถนาดีค่ะ บ๊ายบายนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้ที่ LINE ID pockate ค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย